สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกตากันสักเล็กน้อยนะครับจะเป็นตัวละครในส่วนของ 175% นะครับจากที่ผมได้เกริ่นนะในส่วนของขอขอบคุณนะที่ติดตามผมมา 1,000 ผู้ติดตามนะครับก็อันนี้แหละคือเป็นคอนเทนต์ใหม่ของผมนะครับเป็นตัวละครที่นะอยู่ในเซิร์ฟ 63 นั่นเองนะครับแล้วเป็นตัวละครที่เปนะเปเลยนะก็คือตอนนี้เพื่อนจะเห็นว่านะเพชรนะมีทั้งหมดนะ813 เพชรนะด้วยกันนะครับจะบอกได้เลยนะว่าเพื่อนๆจะได้รับชมนะในส่วนนี้อย่างเต็มรูปแบบนะก็คือ ใน ID นี้นะผมได้ทำการนะในดองของไว้นะดองในส่วนของตั๋วฟ้าบ้างนะแล้วก็ตั๋วแดงไปแล้วนะ337นะตั๋วฟ้าเดี๋ยวซื้อเพิ่มนะก็จะได้ประมาณอีก400นะก็เตรียมเงินไว้แล้วนะครับตั๋วแดงเนี่ยก็ซึ่งซื้อไปนะในส่วนนี้นะก็คือ100ทับทิมนั่นเองนะครับก็ซื้อไปแล้วนะครับ100ทับทิมนะในส่วนนี้ในเดดิวนะก็คือซื้อไปแล้วนะเพื่อที่จะเอาสะสมไว้นะเพื่อที่จะทำ13 ดาวในต่อไปนะแพทต่อไปนั่นเองครับ ID เนี้ยขอเกริ่นนิดนึงนะก็จะเป็น ID ที่เหมือนกับดองของเหมือนเดิมนะแต่ว่าจะเพิ่มเติมด้วยการนะเพิ่มทับทิมเหมือนแบบเติมทับทิมหลักประมาณหลักหมื่นนะหลักหมื่นบาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มารับชมนะในส่วนของการเปิดในเปิดทับทิมนะเปิดในส่วนของตั๋วฟ้าตั๋วแดงกันได้เลยเนี่ยอันนี้คือเกริ่นนะเกริ่นก่อนมันสำหรับคอนเทนต์ใหม่ของผมนะในส่วนนี้นะก็จะมาเปิดนะ เปิดกาชาเปิดอะไรก็แล้วแต่นะที่ต้องใช้เพชรหรือว่าต้องใช้ทับทิมนะก็ สามารถรับชมนะในส่วนของID นะ 175% ในเซิร์ฟ 63 ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเซิร์ฟ 63 นะเดี๋ยวผมจะลดบทบาทในเรื่องของ PVP ลงบ้างนะให้คนอื่นเนี่ยได้ที่ 1 บ้างนะครับก็จะตีแต่ในส่วนของกิลอื่นนะตีตัวเองจะไม่ตีนะครับก็จะตีแต่กิลอื่นนะครับแต่ว่าส่วนไอ้หน้านะครับแต่ในส่วนสงครามครั้งใหญ่เนี่ยผมก็จะไม่ยอมนะก็จะเป็นที่ 1 ต่อไปนะก็คือแบ่งโอกาสให้คนอื่นบ้างนะในเซิร์ฟนะครับก็นะ ขอฝากตัวด้วยนะครับสำหรับในส่วนของคอนเทนต์ใหม่นะผมมีคอนเทนต์ก็คือเริ่มเล่นใช่ไหมครับเริ่มเล่นใหม่ในเซิร์ฟ 71 ใช่ไหมครับอันนี้ แล้วก็ในส่วนของ SuperLucky นะก็เติมกลางๆนะแต่อันนี้จะเติมหนักนะก็คือไม่เติมเลยนะเติมกลางกับเติมหนักให้เพื่อนๆดูนะว่า ID ไหนเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบไหนนะครับซึ่งนะผมต้องบอกเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะเป็นสายเติมแบบ 100% นะเติมหนัก 100% นะครับก็จะเป็นในส่วนของบิวรูทเห็นไหมเพิ่งเซิร์ฟ 63 นะเพื่อนเห็นไหมก็จะ12 ดาวทั้งหมดแล้วนะครับก็คือสตาร์นามิมาวันแรกเนี่ยผมก็เปิดไปเลยนะก็คือ12 ดาวนะต่อไปนะก็จะเป็นเทนงูนะเทนงูคงเปิดประมาณ11 ดาวนะแล้วก็ค่อยมาเก็บตัวแดงเอานะครับแต่ว่าอากาศะไฟ ตัวต่อมาเนี่ยเก็บ 12 ดาวแล้วก็เก็บอาวุธให้ครบเลยนะก็มีการวางแผนอย่าง ID นี้ก็มีการวางแผนนะก็คือจะเลือกนะเหมือนตัวที่จะขึ้น14 ดาวนะ14 ดาวไปนะก็มีหลากหลายตัวนะตัวใหม่นี่แทบจะ 14 ดาวหมดนะก็คือ 13 ดาวปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นทันทีนะแล้วก็ 14 ดาวมาก็ ขึ้น 14 ทันทีนะก็คือจะดองพวกตัวละครให้พอนะสำหรับนะที่จะอัพ patch เรื่อยๆนะครับก็คือ ตัวที่ต้องการเนี่ยก็คือจะเอา 14 หมดนะแต่ว่าตัวที่เราไม่ประทับใจเลยนะก็คือในส่วนของมิสซิรีเนี่ยเราก็จะไม่ทำนะเราก็จะปล่อยให้เซิร์ฟเราในว่างๆเลยเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปบ้างนะก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับID นะ ID นี้นะ 175% ไว้ด้วยนะครับผมก็เกริ่นๆเป็นแค่นี้นะสำหรับ หลังจากที่ บอกไปนะขอขอบคุณนะในส่วนของ 100 ผู้ติด1,000 ผู้ติดตามนะก็ขอบคุณมากนะครับในส่วนนี้นะก็จะพัฒนาในส่วนของคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสำหรับ ID นี้นะครับก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ